อืม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ วันนี้แม่ออก็จะมาทำ ยาแก้ปวดท้องให้ตาเปี๊ยกทานนะคะ เพราะว่าสูตรนี้
มัน
สูตรของ
เป็นสูตรโบราณโบราณใช่ไหม
ใช่สูตรของพ่อของแม่ออเองเคยทำให้แม่ออทาน กินแล้วก็หาย ก็เลยอยากทำให้ตาเปี๊ยกทานบ้างจะได้หาย อันนี้มีส่วนผสมต่างๆก็คือมีหัวไชเท้า เราไปซื้อจากตลาดมา ซื้อหัวหนึ่งคือไม่ต้องต่อเลย ซื้อหัวเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็นำมาหั่น
ก็คือห้ามต่อราคาเขาใช่ไหม
ใช่ แล้วก็นำมาหั่นแบบนี้นะคะ เนี่ย หั่นเสร็จแล้วก็มาใส่ครกตำเนี่ยหั่นแบบนี้เลย
แล้วมีส่วนผสมอะไรมั่ง
พอเราคั้นเสร็จส่วนผสมก็มีน้ำผึ้ง
อืม
นะ แล้วก็มี เหล้าขาวใช่
40
ต้องใส่เหล้าขาวผสมไปด้วย คือนี่คือเป็นยา
แล้วก็โอเคเดี๋ยว
แล้วก็ ทุกอย่างผสมกันคือว่าตอนแรกอันดับแรกคือ นำหัวไชเท้าที่เราปอกเปลือกหั่นเรียบร้อยแล้วนำมาโขลก
โอเคเดี๋ยวเราดูวิธีทำวิธีการทำกันเลยเนาะ
ใช่
เริ่มแรกแม่ออต้องตำหัวไชเท้า
ใช่ตำหัวไชเท้าก่อนให้แบบว่า ละเอียด พอละเอียดเสร็จเราก็ต้องนำมา คั้นน้ำออก
โอเคเริ่มวิธีการตำได้เลยเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเราตำก่อนแล้วกันนะคะ นี่ใส่ไปเลย
แม่ออตอนนี้เริ่มตำแล้วใช่ไหม
ใช่
เราต้องตำให้ละเอียดเลยป่ะให้ละเอียดยิบเลยเนาะ
ให้ ใช่ให้ละเอียดยิบเลยแล้วเราก็มา นำมาคั้น เราใช้แต่น้ำนะหัวไชเท้าไม่ต้องเอามาเปลือกเลยทั้งหลายก็ไม่ต้องใส่
โอเคตำละเอียดก่อนเดี๋ยวคั้นให้ดูแล้วกัน
เอาแต่น้ำใช่เอาแต่น้ำอย่างเดียว
เราจะทำให้ดู
ทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนแล้วทำอย่างละเอียดเลยเพราะว่าเนี่ย มัน
สูตรนี้
สามารถ เป็นสมุนไพรแก้ปวดท้องได้จริงๆเนาะ
สูตรนี้คือ พ่อของแม่ออทำหายจริงๆ เป็นสูตรที่ โบราณจริงๆ เป็นสมุนไพรที่หาได้ง่ายมาก แค่หัวไชเท้าน้ำผึ้ง
หัวไชเท้าเราไปซื้อต้องกลางแก่กลางอ่อนป่ะหรือไง
ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นคือ
หัวพอประมาณไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก
ใช่เอาหัวเล็กหน่อยแล้วกัน เอาพอสมควรไม่ต้องใหญ่มาก แล้วก็นำมาหั่นทั้งลูกเลย หั่นแบบเนี้ย ให้ละเอียดแล้วก็มานำมาตำ แต่ตอนที่ซื้อหัวไชเท้าเลือกหัวเล็กๆนะคะ ซื้อแล้วก็ไม่ต้องต่อแม่ค้าแม่ค้าบอกเท่าไหร่คือเท่านั้นนะคะ เป็นสูตรของเขาเอง พ่อของแม่ออบอกมา นี่เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่เรา
ตำได้ที่ละเอียดแล้วใช่ป่ะ
ใช่เราก็เตรียมมากอง นี่ เราต้องกองนะคะ เพราะว่าเราคั้นเอาแต่น้ำกองเอาแต่น้ำ กรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่เราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตำนำมากรองได้เลยค่ะ ถ้า สะดวกแบบกรองแบบเอาหยิบแบบนี้มากรองก็ได้ หรือว่าเอาผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามสะดวก แต่แม่ออวันนี้ไม่มีผ้าขาวบาง แม่ก็ออก็เอาที่ตะแกรงนี่แหละกรอง อ๋อ เอาแต่น้ำอย่างเดียวค่ะ เนื้อไม่ต้อง นี่แม่ออก็ทำเสร็จแล้วนะคะ มากรองได้เลยค่ะนี่
บีบคั้นเอาแต่น้ำมันใช่ไหม
ใช่ บีบคั้นเอาแต่น้ำ นี่เราก็ แม่ออก็ล้างมือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ออก็จะคั้นนะคะนี่
ถ้าใครมีผ้าขาวบางก็ตักแต่ผ้าขาวบางบีบได้เลย
ใช่ ถ้าไม่มีก็เอาที่กรองแบบนี้ แล้วเราก็ทำแบบนี้เหมือนคั้นเหมือนน้ำมะพร้าวนั่นแหละ ใช้น้ำ
นี่หลังจากที่เราตำเรามาคั้นน้ำเขาก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เนี่ย ยิ่งละเอียดกว่านี้ก็ยิ่งเยอะ น้ำจะเยอะกว่านี้
แต่เวลาทานหรือเวลากินน่ะยากนิดนึงเพราะว่ากลิ่นเขาจะฉุนมาก
ใช่ แล้วมี
ต้องฝืนใจกินนิดนึง
แบบว่าจะแบบ <laughs> ถ้าคนแบบกินยาง่ายก็ไม่ลำบากมาก ก็กินพรวดได้เลย คนแบบกินยายากก็
แต่รับประกันได้ว่าคือว่าเขาเป็นสมุนไพรที่บรรเทาการปวดท้องของโรคกระเพาะได้ดีอ่ะ
ใช่ นี่ค่ะ ได้แล้วน้ำ เดี๋ยวเราเอาไปผสม กับน้ำผึ้งแล้วก็40นี่ค่ะ เราคั้นมาเรียบร้อยแล้ว คั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมา ใส่แก้วก่อนนะคะ นี่ นี่ได้ประมาณนี้ เราก็ใส่ส่วนผสมต่างๆ ก็คือน้ำผึ้งใส่ประมาณ2ช้อนก็พอค่ะ เพราะว่าน้ำหัวไชเท้ามันไม่เยอะมาก นี่ค่ะ2ช้อน คนให้เข้ากันก่อน สูตรนี้เป็นสูตรที่โบราณโบราณจริงๆนะคะ กินแล้วหายจริงค่ะ เพราะแม่ออลองมาแล้ว ลองทานมาแล้ว หายจริงๆค่ะ
มันแล้วแต่คนหรือเปล่า
ก็แล้วแต่นะ แต่กินก็หายจริง
เห็นปวดท้องทีไรพ่อจะทำให้กินทุกทีนะ
ใช่ แล้วก็หายไปนานมาก หายจนแบบลืมไปแล้ว นี่ก็เป็น40นะคะ ใส่ผสมเข้าไป เพราะสูตรนี้ต้องใส่ค่ะ40ถ้าไม่ใส่มันก็เป็นยานะ40นี่คือยา ใส่ประมาณ2ช้อนค่ะ เหมือนกัน กลิ่นก็จะแบบ ไอ้นี่หน่อยนะคะ
คนให้เข้ากันให้ดีนะ
ใช่ ผสมให้เข้ากันให้ดีเรียบร้อยให้มัน เป็นแบบ เนี่ย เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว น้ำผึ้งนี่ก็ละลายเรียบร้อยแล้ว สูตรนี้ก็ กินได้เลยค่ะ เนี่ย แค่นี้เองค่ะ เรียบร้อย สูตรง่ายๆ กินแล้วหาย ก็อยากบอกต่อ FC ทุกคนนะคะ ถ้า ปวดท้องหรือแบบปวดท้องแบบเหมือนบิดๆเนี่ย ลองทำแบบแม่ออนะคะ ลองทานดู สูตรนี้ หายจริงๆค่ะ
สำหรับ คลิป ทำสมุนไพรแก้ปวดท้อง
ใช่
บรรเทาอาการแก้ปวดท้องนะก็
ใช่
ถ้า FC หรือเพื่อนๆปวดท้องเรื้อรังไม่หายหรืออะไรก็ลองทำทานดูนะ
เป็นสูตร
สำหรับ
เป็นสูตรมาก็ทำได้เลย ง่ายมาก นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> FC ถ้าปวดท้องหรืออะไรก็ลองไปทำทานดู แบบที่แม่ออทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามแม่ออด้วยนะคะ ว่าแม่ออจะพาไปทำอะไรอีก หรือว่าพาไปเที่ยว พาไปกินอะไรอีกนะคะ โปรดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ